ลุงพันธุ์ข่อยป่วยเลย เฮ็ดไม่ได้ลุงพันธุ์ข่อยป่วยเลยสิมีคนมายกซอยบอกกัน
เขายับเข้าไปอีกบ่ งามแล้ว ไปอีกต้นหนึ่งสวยเลย
ดินใส่ เอาดินดำใส่แล้วก็โกยดินลงเลย ได้อีก2-3ต้นนะมั้งเนี่ยได้อยู่นี่
ได้อยู่ตรงนี้
ขุดไปอีกหน่อยก็ได้แล้ว เอาดินมาเลี้ยงฝั่งนี้เลยดำ ไอ้อุ้ยดำมาเถอะดำมากๆหน่อย โอ้ยใ
พี่เสือไม่ต้องทำแล้ว
ห้กำลังใจดำเรื่อยเว้ย
เราอุตส่าห์ทำอยู่ตรงนี้เลยเรียกชื่อดำยังคิดถึงคนชื่อดำนะ
ให้มันตรงๆกันเด้อให้มันตรงๆกันเด้อพี่ ไอ้ต้นลำต้นอยู่แนวเดียวกันเด้อดึงออกมา
เดี๋ยวนี่
มันไม่ตรงก็ดึงออกมา
นี่เจอ สวยแล้วสวยแล้วนี่
นี่แหละ ถูกต้องทำอย่างนั้น
เออ อยู่แล้วมั้งเนี่ย
อย่าเฝ้าถมนะ
เอา เออ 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 โอ้ อันนี้ขึ้นง่ายเลย
โอ้ย ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน
โหรากยาว
เออ
เอ้ย
เออเยอะโอ้โอ้โอ้
ล้มบึ้มเลย
โอ้โห เหลือ3 ต้นจิโกยังไหว
จะดูถูกกันนะป้าดานี่
ไม่
บอกแล้วว่าให้ขึ้นที่สูงไว้
ฟังเสียงหายใจนะ
ดูดิลุงพล
นี่มาดูหน้าก่อน
ลุงติดผมแล้วอ่ะดูดิ
ซูมแล้ว ซูมหน้าแล้วตอนนี้เขาเต็ม
อ๋อ
บอกแล้วว่าให้ขึ้นที่สูงไว้
อ๋อ อ๋อหลับแล้วนะ
เหนื่อยก็พักครับผมเหนื่อยก็พักครับ
อ๋อหลับหลับ
อ้าวยกมกอะไรนะ ยกไปครับ
โยกโยก
โยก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 
ลงไป
โอ้ งานนี้น้องจิโกเป็นฮีโร่
ทำไมได้จิโก้ไม่เสร็จนะงานนี่น่ะ
โอ้ยกำลังใจเขาดี
โอ้ย
ฝั่งนี้พี่โก
กำลังใจอย่างใกล้ชิดเลย
กำลังใจไม่ต้องห่วงกำลังใจ เอาแตะมือหน่อยกำลังใจ
อย่าเลย
แตะมือหน่อย
แตะแตะ
ดูหน้าก่อน
มันบ่ลงลึกพี่โก ฟังนี่นะมันบ่ลงลึก
ยังติดป้าอยู่
นั่นแหละฝั่งนี้มันยังไม่ลงลึกไง ต้องมาเอาไม่ต้องมาเสาะฝั่งนี้
เอาซ้อเลยเจ้านั่น
มันมาถึง
ถึง
ของข่อยมันสั่น
ว้าย ว้ายจ้ะ ว้ายจ้ะ บ่บอก
แม่ทีซ้อมของนี่แน่นี่
ยัง
เจ้านั่นล่ะซ้อนั่น
บ่แม่นมันมาถึงเออซ้อมลงมา
เสียงต้องมา
เอานี่เอาเสียมยาวนี่อันนั้นไม่เข้าไม่เข้าต้องเอากับที่โกนี่
เสียง
เอากับที่โกนี่ไหม มันบอกขาด
มันหน่อย
มันหน่อย
มันมาถึงมันสั่น
มันบ่ได้สั่นล่ะแต่มันน้อย
เออ เออ
เออ
โอ้โห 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 โอ้ย
ของหน่อยอย่างนี้ละ
ของหน่อย
ข่อยของหน่อย เจ้าของหน่อย
เอาไป อย่าพาวิ่ง อย่าพาวิ่ง
ไปเลย
ให้ได้ช็อตนี้
ได้คนเดียว
โอ้ยไม่โอ้ยบอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เอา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 
โอ้ย งานนี้จิโกฮีโร่นะ ขุดได้ทั้ง
เดี๋ยวจะสะดุดเสียบเลย
อะไรนะ8 ต้นเลย
โอ้ยผมเพิ่งมา2-3 ต้นเลย
เอาเอา
อุ้ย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 
โอ้
อุ้ย
โอ้โหลบมือเดียว
อย่าเพิ่งให้หักนะ อย่าเพิ่งให้เสียมหักนะ
ครับผม
มันจะหัก
เออเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหแข็งแรงจริงๆ อ้าวต้นนี้ก็จะล้มแล้ว
เออเออเออเอาเดินลงครับ วิ่งวิ่งอยู่แล้ว วิ่ง เดี๋ยวลองดูซิเ
ดาด้าแข็งแรงหรือเปล่า
ลองดู
ลองดู
โอ้คนเดียว
อ่ะดาด้าคนเดียวดาด้าคนเดียว
โห
โอ้โหดาด้าโอ้โหล้มมือเดียวเลยดาด้า
เออ ปีไหมฮะแสดงอะเนาะ
เดี๋ยวมันจะหักเดี๋ยวมันจะหักนี่มาทางนี้ก่อน
เออ เดี๋ยวมาทางที่ก่อน
เออ
เดี๋ยวทำทาบอก
โอ้โหเอาจนเร็วเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ทับทาแล้วแห้งกันนั่นละ มาที่บ้านแล้ว
โอ้
มาโล่งเลยเนาะ
หวยนี่ต้นใหญ่เลย
โล่งแล้วบาทนี่
แล้วต้นนี้อ่ะ
ยังไม่ได้เอาออก
ต้นนี้ก็ไว้นั่นแหละต้นเดียว ตัดให้มันสูงสูงขึ้นไงตัดให้มันสูงขึ้นไปแล้วมันก็จะสวย
บุษบาตาคมไว้ผมยาว
เออ มาดาด้าเร็วต้นสุดท้ายแล้วเร็ว
เริ่มโตเป็นสาวเขา
รอให้ รอให้ ลุงช่างหายใจก่อน
หายใจอยู่
ไม่หายใจแล้วเตรียมไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ถ้าไม่หายใจแล้วก็ ไปเอาไม่ออกเลยนะ
มันไม่ออกไหน
แน่นเลย
มันต้นใหญ่ต้นใหญ่
เราจะไม่ได้ออกแรงเนาะ
เออต้นใหญ่ต้นใหญ่เอาหนึ่งโอ้เออ เออ เออ เออ
ขาดปุ๊บเลย
เออ
โอ้ยตรงนี้ยังว่าขาดตรงนี้ยังว่าขาดเดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่มองนี่นะ โอ้ยเนาะ จะทันจะเทือนเลื่อนลั่น ไปแล้ว ไปแล้ว
เออ
มายกทีนี้ หลายคนยกได้แล้วมา
ไปตรงนั้นหนักแล้วเนี่ยนี่หนัก
ประดามานี่มา บ่ได้ดอกเสือบ่ไหว
ตรงนี้แหละต รงโคนนี่แหละ
ได้นี่ทำไมจะไม่ได้
ยกหนัก
มาจับขึ้น
โอ้โหสุดยอดเลย
ไปจับกล่องมันไปแล้วบัด
สุดยอดเลย
จะไปจับต้นไม้ช่วยเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย
หนึ่งสอง
อันนี้ตื้นไปไหม
เก่ง
ยังไม่ได้เรียน
ไม่มันไม่ลง โคนมันใหญ่
มันใหญ่ตรงหนอดินมัน
เอา ตั้งขึ้นตรงๆแล้วก็ถม
ยังไม่ได้ตรงเลยนี่
เอาลง
ตรงไหม อินทิรา
เอาเลย ตามที่ค่อยทำนี่เลย
เดี๋ยวเขาก็เสียมา
ฝั่งนี้เนาะ
อืม
ดินมันไม่มี
เลย ว้าวยอด
ลงคลองหมด
สวยงาม สวยงามรั้วหนาอยู่ หนาด้าน ติดขอบให้ใส่ตรงนี้
รองเท้าก็ไม่ขึ้นมาด้วย จมธรณี จมบึ๊บลงไปเลยนะ จมดิ่งลงไปเลย
โคนเด้ โคนกินเลียนมันมาแต่พุ่นละ อาหารนะพุ่นละ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและผม channel นะครับผม
ได้อยู่บ่ ไม่มีหินไม่มีดินนะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
เป็นแต่ก้อนหิน
ที่รับชม
ดูสิสายใคร
ทุกคนไปแอ้งเข้าถ่ายไม่ค่อยดี
สุดยอดมาก
ต้องเป็นลงเม็ดเลย
สำเร็จแล้วนะคะ
โอ้ฝนมาพอดีเลยเนาะ
FC สำเร็จแล้วนะคะโอ้โหย้ายมา
เสร็จปุ๊บฝนมาพอดีอีก
หมดแล้ว ฝนมานะคะแจ้งจางป่างอ้าวแบตหมดพอดีนะคะ FC แบตก็หมดพอดีสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะโล่งแล้วนะคะ
โอ้สวยเลย
ครับทุกค
ขอบคุณลุงช่างนะที่ให้เราได้
ทำทุกอย่างสำเร็จแล้วนะคะ โล่งโล่งโล่งบรรยากาศก็เป็นใจนะคะ
ชอบมา
บรรยากาศก็เป็นใจเอื้ออำนวย
ชอบมา ชอบมา
เดี๋ยว
เอื้ออำนวยนะคะ
ขอเต้นหน่อยขอเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ชอบมา
ดูสิ ว่าลุงจะ พาไปทำอะไรอีกนะคะเสร็จตรงนี้แล้ว
ลุงก็ทางศาลานะกำลังเดินสายไฟอยู่
ลุงจะหยุดหรือว่าจะต่อนะคะ
สายไฟนะลุง
คอยดูตอนต่อไปนะคะฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ